สวัสดีค่ะนี่นะคะจะไปพาทุกคนเนี่ยไปดูการทำมาหากินแล้วก็การเป็นอยู่ของคนในตลาดน้ำค่ะเราจะพาไปเที่ยวตลาดน้ำค่ะและนี่คือสภาพของตุ๊ดคนหนึ่งก่อนที่จะไปตลาดน้ำนะคะ
นี่นะคะก็เป็นตลาดน้ำคลองแหนะคะ
นี่แหละค่ะเสียงของกระเทยตอนมาตลาดน้ำซึ่งในตอนนี้นะคะได้มาถามพ่อค้าแม่ค้าว่าเศรษฐกิจเป็นยังไงความเป็นอยู่เป็นยังไงแล้วก็ชาวต่างชาติหรือคนไทยที่มาซื้อมากกว่ากันซึ่งจากที่ได้คำตอบมาเหมือนว่าทุกร้านเนี่ยบอกว่าชาวต่างชาติจะมาซื้อมากกว่าแล้วก็อยู่ประมาณสิบกว่าปีแล้วค่ะซึ่งหลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นคำถามแบบนี้หมดเลยเราก็เลยจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับตลาดน้ำคลองแหให้ฟังนะคะเริ่มเลยนะคะตลาดน้ำคลองแหตั้งอยู่ในตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นตลาดน้ำเชิงวัฒนธรรมแห่งแรกและแห่งเดียวในภาคใต้ของประเทศไทยเปิดตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศสองห้าห้าหนึ่ง ภายใต้ชื่อตลาดน้ำคลองแหวัฒนศิลป์ถิ่นใต้มีวัตถุประสงค์เพื่อจำลองวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวบ้านที่ขายทางน้ำโดยผสมผสานระหว่างการจำหน่ายสินค้าบนเรือและบนบกจุดเด่นของตลาดน้ำคลองแหคือการที่พ่อค้าแม่ค้าใช้ภาชนะจากวัสดุธรรมชาติเช่นกะลามะพร้าวท่อไม้ไผ่และหม้อดินแทนการใช้บรรจุภัณฑ์จากโฟมหรือพลาสติกนอกจากนี้ตลาดยังสะท้อนถึงการอยู่ร่วมกันของวัฒนธรรมไทยพุทธและมุสลิมโดยมีอาหารและสินค้าหลากหลายที่แสดงถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมตลาดน้ำคลองแหเปิดให้บริการทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเช่นมาเลเซียสิงคโปร์และอินโดนีเซียโอเคค่ะเรากลับมาที่เรื่องของเราดีกว่านะคะและนี่คือร้านมะม่วงที่เราไปถามกันนะคะซึ่งเราได้ถามคำถามว่าความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงแล้วก็ขายมากี่ปีแล้วแล้วก็มีชาวต่างชาติหรือชาวไทยมาซื้อมากกว่ากันเศรษฐกิจเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งคำถามแรกที่เราถามไปเราได้ถามว่าขายมากี่ปีแล้วคะคำถามนี้เขาได้ตอบมาประมาณว่าเขาเนี่ยขายมาประมาณ ห้าถึงสี่ ปีแล้วแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยไม่ค่อยดีนะเพราะว่ามะม่วงเนี่ยมีราคาที่แพงขึ้นของอะไรหลายๆอย่างก็แพงขึ้นแต่ไม่เป็นไรค่ะร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้านที่มีมะม่วงที่รสชาติที่อร่อยแล้วก็มีรสชาติที่หวานกำลังดีเลยค่ะเพราะงั้นแนะนำให้ทุกคนมาซื้อกินกันได้ที่ตลาดน้ำคลองแหนะคะและนี่คือร้านขายน้ำเราก็ได้ถามเขาเหมือนร้านเมื่อกี้เลยเขาก็ได้ตอบมาว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ก็พอขายได้แล้วก็มีลูกค้าชาวต่างชาติมากกว่าแล้วก็พวกการเป็นอยู่เนี่ยเขาอยู่มาประมาณสิบปีแล้วค่ะโอเคค่ะในหน้าที่นี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกับ End Credit เลยค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการไปตลาดน้ำคลองแหในวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะคะงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ